สวัสดีในตอนเย็นๆค่ะ ของวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 ทุกคน ปิ่นพาทุกคนมาขับรถเที่ยวเล่นไปเรื่อยอะค่ะ ไม่มีจุดหมายปลายทาง ปิ่นเริ่มต้นที่ชิลริมเลร้านอาหารที่ปิ่นเคยทำคอนเทนต์แล้วอะค่ะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆ ไปทางเขาขาด มาที่นี่เพราะอะไรรู้ไหม ตรงนี้ที่ผู้คนเยอะๆ ขวามือนี่ค่ะ คือแหลมดินสอที่กำลังโด่งดังนั่นเองที่เขามาทำแลนด์มาร์คแห่งใหม่อะค่ะทุกคน ดูดิดูดิรถเต็มไปหมดเลยขวามือตรงนั้นนะคะเขามาดูพระอาทิตย์ตกกัน ถ้าเกิดสมมติว่าตรงไปอีกหน่อยมันก็จะเป็นจุดชมวิวเขาขาดใช่ไหมทุกคนนี่นี่นี่แต่ปิ่นไม่แวะนะทุกคนนะ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะขับรถเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ไม่รู้เลยว่าปลายทางมันจะอยู่ตรงไหน แต่ว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาขาดนั่นเอง เดี๋ยวปิ่นก็จะตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม ไปทางอ่าวยนค่ะ ทุกคนเคยเห็นคลิปปิ่นแล้วใช่ไหมอ่าวยนปิ่นก็มีคลิปนะ แล้วแถวแถวอ่าวยนอะค่ะ มันก็จะมีน้ำตกโตนอ่าวยนใช่ไหม ปิ่นเคยพาทุกคนไปครั้งหนึ่งอะแต่ว่าเข้าไม่ได้ตอนนั้นเขาปิด แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดให้เราไปเที่ยวเล่นน้ำตกแล้วนะทุกคน เดี๋ยววันไหนปิ่นว่างๆค่ะ ปิ่นจะพาทุกคนไปชมความงดงามของน้ำตกโตนอ่าวยนกันนะ ทุกคน ขวามือนี้จำได้ไหม ปิ่นเคยมาทำคลิปให้ดูแล้วครั้งหนึ่งที่ปิ่นบอกว่ามันเป็นที่ออกกำลังกายดีนักแลแหละทุกคน เดินไปกลับสักรอบนะ ฟินเลยแหละ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดชมวิวเขาขาดค่ะทุกคนบรรยากาศดีมาก ที่ปิ่นบอกว่าแถวเนี้ยมันเหมาะแก่การปั่นจักรยานสุดๆทุกคนนี่ไงขวามือนี่ค่ะ ปิ่นเคยพาทุกคนเที่ยวเล่นแล้วนะ วันนี้เราผ่านโหรถจอดเต็มไปหมดเลยค่ะ ข้างซ้ายนี่ก็คือรถยนต์ก็สะดวกมอเตอร์ไซค์ก็สะดวกเราจอดตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เดินเลียบทะเลไป เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปกลับได้ออกกำลังกายด้วยนะทุกคนโอ้โหวันนี้แดดดีมากๆหลังจากที่ภูเก็ตอ่ะโอ้โหฝนตกทุกวันทุกวันทุกคนมีน้ำท่วมหลายพื้นที่มีดินสไลด์เยอะแยะมากมายทุกคนคงเห็นข่าวแล้วใช่ไหมวันนี้เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ปิ่นจะได้มาขับรถเที่ยวเล่นกับเพื่อนนี่ปิ่นมาแล้วทุกคนทางเส้นนี้ปิ่นก็เคยพาทุกคนมาแล้วนะที่ปิ่นบอกว่ามันมีโรงแรมเกิดขึ้นเยอะมากๆอ่ะทุกคนดูดิเขากำลังก่อสร้างกันน่ะถ้าเกิดสมมติว่าใครมาภูเก็ตหลายต่อหลายครั้งนะแล้วก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศที่พักอ่ะปิ่นก็แนะนำนะทุกคนนะนี่ขวามือไม้บีดเพื่อนปิ่นชอบมากเลยนี่ขวามือนี่เห็นมานอนตั้งหลายคืน 4-5 คืนนะทุกคนชอบมากเพราะว่าขวามือมันจะเป็นทะเลเลยไงทุกคนดูดิก่อสร้างซ้ายขวาซ้ายขวาโรงแรมเกิดขึ้นเยอะแยะเยอะแยะทุกคน เดี๋ยวเราตรงไปนะตรงไป จะผ่านอ่าวยนเดี๋ยวปิ่นจะชี้ให้ดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนตรงนี้ที่พักอาศัยเยอะและเยอะแยะโรงแรมก็เยอะเซเว่นอะไรร้านสะดวกซื้อก็เยอะรถก็เยอะดูดิทุกคนดูดิถ้าเกิดสมมติว่าคนมาพักที่นี่เขาจะ ไปเที่ยวเล่นที่ไหนอะหรือว่าเขาจะมาเอาแต่บรรยากาศปิ่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะดูดิรถจอดซ้ายขวาซ้ายขวากลางคืนน่าจะพลุกพล่านเหมือนกันนะแต่ปิ่นก็ยังไม่เคยมาเที่ยวเล่นแถวเนี้ยตรงกลางคืนนะทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนมาพักแถวนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดจะไปเที่ยวมันก็สะดวกนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่ไปเที่ยวในภูเก็ตทาวน์ก็ได้อะไรเงี้ยแถวนี้ก็จะมีแหลมพันวาด้วยใช่ไหมอู้ขวามือดูดิเขาก่อสร้างไม่หยุดเลยอะหลังจากที่พ้นจากโควิดนะที่นี่ก่อสร้างเยอะสุดนะที่ปิ่นเห็นน่ะโรงแรมเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายทุกคนบรรยากาศก็ดีดูดิรู้สึกว่าขวามือนี้จะเป็นน้ำตกโตนอ่าวยนค่ะถ้าเกิดสมมติว่าใครเคยตามคลิปปิ่นอะปิ่นเคยพาไปทางเนี้ยเนี่ยซ้ายมือซ้ายมือลงไปลงไปตรงนี้แล้วก็ขวามือที่รถเยอะๆตรงนั้นก็คืออ่าวยนนั่นเองปิ่นเคยพาเดินรอบแล้วนะมันจะมีทะเลอยู่2จุดใช่ไหมมันจะกั้นด้วยแหลมๆตรงนั้นปิ่นก็เคยพาทุกคนอะไปเที่ยวแล้วทุกคนไปหาดูคลิปปิ่นได้นะ search ดูได้ค่ะบอกว่าอ่าวยนก็น่าจะขึ้นแล้วทุกคนดูดิโอ้โหรถอย่างหนาแน่นอ่ะใครมานี่ไม่มีที่จอดนะตอนนั้นปิ่นจำได้ว่าปิ่นแว้นมอเตอร์ไซค์มาไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่จะจอดตรงไหนก็เนี่ยเสียบเสียบไปแต่ว่ารถยนต์อ่ะลำบากหน่อยทุกคนดูดิซ้ายมือก็มันไม่ใช่ที่จอดรถหรือเปล่าอ่ะมันคือถนนซ้ายขวาไม่ใช่เหรอทำไมเขาจอดรถเหลือเลนเดียวเองอ่ะซ้ายมือนี่จอดกันเต็มจริงๆมันก็คือรถสวนกันนะแล้วปิ่นก็เลยมากับเพื่อนเอ้า ทำไงอ่ะเที่ยวเสร็จแล้วแล้วก็เลยถามเพื่อนว่าจะไปแหลมพันวาไหมเพื่อนบอกไม่ไปดีกว่างั้นเราไปไหนกันนะทุกคนปิ่นโผล่กันมาที่นี่แล้วค่ะทุกคนจำได้ไหม ที่นี่ใครเคยมาภูเก็ตเห็นไหมว่าถนนเส้นนี้คือเส้นไหนทุกคนเส้นไหนเส้นไหนนี่ที่นี่ก็คือกำลังมุ่งหน้าไปกะตะกะลนนั่นเองทุกคนวันก่อนปิ่นก็เคยพาแว้นมอเตอร์ไซค์มาดูนะที่ซอยประตักซอย2อ่ะแล้วก็ที่ว่าเข้าซอยโคกตะโนดไปอะทุกคนที่ว่าน้ำท่วมอ่ะ แล้วก็ ตรงหาดกะตะอ่ะ แบบแผ่นดินทรุดอ่ะถนนทรุดอ่ะทุกคนโอ้โหน่ากลัวมากปิ่นพาไปเที่ยวเล่นแล้วใช่ไหมคราวนี้ ก็คุยกันเราโผล่จากเขาขาดอ่ะมาโผล่กะตะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะไปเที่ยวแถวกะตะกะลนเลียบชายหาดเหรอเพื่อนบอกว่า มันน่าจะลำบากนะเพราะว่าเขายังซ่อมแซมอะไรยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยเราไปนู่นดีกว่าปิ่นถามว่าไปไหน ทุกคนรู้ไหมว่าเส้นเนี้ยมันไปไหนได้อีกนอกจากกะตะกะลนทุกคนใครเคยมาภูเก็ตอันนี้นี่วงเวียนกะลนวงเวียนกะลนทุกคนข้างหน้าก็คือหาดกะลนนั่นเองหาดกะลนเป็นหาดที่ยาวมากยาวสุดๆปิ่นคิดว่าเป็นหาดที่ยาวที่สุดในจังหวัดภูเก็ตนะทุกคนแล้วแบบโอ้โห มันกว้างขวางโออามากยาวแบบเดินไม่ไหวอ่ะทุกคนต้องใช้รถ มาแล้วเลี้ยวขวาตรงนี้ก็คือไปนู่นทุกคนป่าตองนั่นเองว้า เราจะไปเที่ยวเล่นแถวป่าตองทุกคนจำได้ไหมตรงนี้ปิ่นก็เคยพาขับรถมาแล้วนะเนี่ยตรงไปข้างหน้านะนะคะไปจอดรถได้มีลานจอดรถสะดวกสบายมีร้านอาหารห้องน้ำสะดวกมากแล้วก็เดินเที่ยวหาดกะลนได้เลย แต่เราไม่แวะทุกคนเราตรงไปตรงไปนี่คือตรงไปเรื่อยๆเนี่ยปิ่นก็เคยมีคอนเทนต์นะอยู่2โรงแรมใช่ไหม เลอเมริเดียน1แล้วก็โรงแรมอะไรอีกนะเป็นทางผ่านนะที่ปิ่นเคยมาพักเดี๋ยวปิ่นจะชี้ให้ดูทุกคนแล้วก็ตรงไปตรงไปนี่เรามุ่งหน้าไปจากกะลนค่ะไปสู่หาดป่าตองทุกคนมาขับรถเล่นเที่ยวกับปิ่นชมบรรยากาศของจังหวัดภูเก็ตว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว ใครคิดถึงภูเก็ตก็ตามปิ่นขับรถเที่ยวเล่นกันมานะทุกคนนี่ทางสวยเหมือนกันนะปิ่นจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะตอนที่เป็นโควิดนะทุกคนเส้นทางจากกะลนไปหาดป่าตองอ่ะ ไม่มีรถสวนเลยทุกคนถ้าเราวิ่งอ่ะวิ่งคันเดียวเลยไม่มีใครสวนเลยเงียบมากเงียบกริบแล้วก็ร้านรวงต่างๆก็ปิดเซเว่นก็ปิดหมดทุกคนเงียบสุดๆไม่มีใครเลยสักคนสักทุ่มหนึ่งนี่นะทุกคนมืดมีรถเราคันเดียว ไม่มีการสัญจรไปมาของผู้คนชาวบ้านนักท่องเที่ยวไม่ต้องพูดถึงจบเลยไม่มีนักท่องเที่ยวทุกคนรถโดยสารรถตู้อะไรอย่างนี้ก็ไม่มีตุ๊กตุ๊กอะไรก็ไม่มีโอ้โหตอนนั้นนะตอนนั้นปิ่นเคยมีคลิปหรือเปล่าปิ่นไม่แน่ใจเนี่ยปิ่นจะลอง ลงไปดูคลิปของตัวเองทุกคนที่ปิ่นเก็บไว้ในช่องปิ่นนะทุกคนนี่ค่ะนี่ มาดูปัจจุบันนะทุกคนโอ้ยเป็นไงบ้างทางที่ว่าจากกะลนอะไปป่าตองอะ แต่ปิ่นก็ไม่ค่อยกล้าขับรถเท่าไหร่นะทุกคนนะนี่ปิ่นมากับเพื่อนเพื่อนปิ่นขับรถเก่ง นี่ซ้ายมือเลอเมริเดียนที่ปิ่นเคยมาพักแล้วเป็นโรงแรมที่ปิ่นชอบมากซ้ายมือนี่ค่ะหลังคาเขียวๆเล็กๆเมื่อกี้เข้าไปเลยซ้ายมือโอ้ยพูดแล้วอยากมาอีกอ่ะมันฟินมากโรงแรมนี้คือยังเป็นที่หนึ่งในใจของปิ่นนะในเกาะภูเก็ตอะทุกคน ฟินฟินฟินไปมุ่งหน้าไปสู่ป่าตองโอ้ยใครคิดถึงภูเก็ตมา มาขับรถเล่นไปกับปีน วันนี้ไม่มีอะไรทำหรือว่างหรืออารมณ์ไหนไม่รู้กับเพื่อนสองคนทุกคน ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ มันเป็นวันหยุดอ่ะ วันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ พรุ่งนี้เราก็ทำงานอ่ะ เราก็ไม่อยากจะเที่ยวอะไรหนักๆอะไรเงี้ย แต่ว่าสมัยก่อนใช่ไหม ชอบไปแบบที่บางลาป่าตองอ่ะ ปิ่นเคยมีคลิปหลายครั้งแล้วนะที่ว่าไปเที่ยวเล่นอ่ะ แต่หลังๆมามันไม่ฟินยังไงไม่รู้ทุกคน หรือว่าแก่แล้วก็ไม่รู้อ่ะ เที่ยวซอยบางลามันไม่ค่อยถูกจริตแล้วอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ <laughs> ด้วยช่วงอายุหรือยังไงก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ถึงหน้าหาดป่าตองแล้วทุกคน คิดถึงกันไหม อันนี้เขาจะทำซุ้มเกี่ยวกับอะไรไม่รู้นะ ไป เห็นไหม ซ้ายมือก็มีก่อสร้าง ตอนนี้ในหาดป่าตองก็มีนะ ก่อสร้างเยอะแยะมากมายเลย มาทีไรก็นี่แหละเนาะ สังกะสีกั้น แต่ว่าวันนี้ทำไมรู้สึกว่ามันมีที่จอดรถอะซ้ายมือทุกคน ปกติมานะ ป่าตองนี่ หน้าหาดป่าตองนี่แบบหาที่จอดรถยากมาก วันนี้เห็นที่ว่างหลายคันแล้วนะ นักท่องเที่ยวไปไหนกันหมดอะ หรือว่ามันยังแบบยังไม่ดึกเหรอ หรือว่ายังไง คนเที่ยวหาดก็น่าจะมีไหม แต่ว่าอันนี้คือเป็นถนนหน้าหาดที่ว่าข้างหน้านั้นเป็นซอยบางลาไง ทุกคนดูบรรยากาศดูบรรยากาศ แต่ปิ่นจะบอกว่า อะไรของเพื่อนปิ่นน่ะ ขับมาอยู่ดีๆ แล้วบอกว่า เฮ้ย เห็นไอติม อยากกินไอติม แวะก่อนได้ไหม ปิ่นก็บอก อ้าว ไหนว่าจะขับรถเล่นเฉยๆ เพื่อนบอกว่า เห็นไอติมมา เห็นไอติมอ่ะ เดี๋ยวหาที่จอดรถ แวะซื้อไอติมก่อน โอเค งั้นก็เป็นโอกาสอันดีอ่ะ ปิ่นจะไปดูเขาเล่นพาราเซลลิงทุกคน อุ้ย เมื่อกี้ซ้ายมือปิ่นเห็นเขาเล่นหลายเจ้ามากเลยนะ พาราเซลลิงอ่ะ โอ้ รู้สึกว่า รอบหนึ่ง 1,500 ไหมทุกคน ราคาสูงเหมือนกันนะ แต่ก็น่าจะคุ้มนะ แต่ปิ่นกลัวความสูงอ่ะ ตัวปิ่นอ้วนด้วยใช่ไหม ปิ่นกลัวว่าแบบมันขึ้นไปมันจะหล่นตุ๊บตับลงมาไหม แต่ว่าฝรั่งเขาตัวใหญ่ๆเขาน่าจะมี safety ไหม หรือว่าไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามันก็แพงเกินไปไหม สำหรับคนไทยอย่างเราอ่ะเนาะ 1,500 ปิ่นก็ยังไม่อยากจะยอมจ่ายเท่าไหร่ทุกคน จะได้ตังค์ บานาน่าโบ๊ทก็เท่าไหร่อ่ะ 700 ไหม เดี๋ยวปิ่นจะไปสำรวจราคาให้นะ แต่ว่าเหมือนเพื่อนปิ่น <laughs> ไอ้นี่ที่จอดรถ 2-3 ครั้งแล้วไหม ปิ่นก็ไม่ได้ทันดูให้เพื่อนไง มันต้องช่วยกันดูถูกปะล่ะ เพื่อนปิ่นดูเองอ่ะ นี่ได้ตรงนี้แล้วเขาจะกินไอติมปล่อยเขาปล่อยเขา อ่ะ จอดจอดจอด แล้วแต่หัวหน้าทัวร์แล้วกัน เขาจะจอดรถไปซื้อไอติมก่อน แต่ว่าปิ่นจะลงไปหน้าหาดดีกว่าทุกคน ปล่อยเพื่อนปิ่นไปซื้อไอติมกินเอง นู่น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  โอ้ย ตะวันตกดินพอดีทุกคน นี่หาดป่าตองค่ะ ณ วันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 ทุกคน ไปตามปิ่นมาไปเดินเล่นหน้าหาดกัน ไปดูพระอาทิตย์ตก ทุกคน ทุกคนดูดิผู้คนเยอะแยะมากมาย โอ้ ถ่ายรูป มันเป็นอะไรที่ยังไงอ่ะ มันเป็นความฝันของ ของใครหลายๆคนรวมถึงปิ่นด้วยนะ คือปิ่นเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหม อยากมาทะเล สมัยเด็กๆอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าปิดเทอมแล้วใครได้มาเที่ยวทะเลนะ ตอนที่ปิ่นอยู่เชียงใหม่นะ จะชอบแบบว่าเอาน้ำทะเลใส่ขวดมาฝากบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความฝันแบบยังไงไม่รู้อ่ะ ในความทรงจำปิ่นอ่ะ ปิ่นฝันมากเลยอ่ะ อยากมาเที่ยวทะเลแล้วภูเก็ตเป็นอะไรที่แบบ มันไกลจากความเป็นจริงอ่ะ ไกลคือแบบค่าใช้จ่ายมันสูง มันเหมือนเป็นราคาแพงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็โอ้ยตายแล้วภูเก็ต patong ได้แต่ดูทีวีดู สื่อ เมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลใช่ไหม ดูแต่แบบโฆษณาดูพันทิป พันทิปมีหรือยังนะ สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตมีหรือยังไม่รู้ แต่มีความรู้สึกว่า อยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ไม่มีทะเลอยากมาทะเล นี่เป็นไงอ่ะ ตอนนี้ความฝันสุดยอดไหม ได้มาทำงานที่ภูเก็ต โอ้ย นี่แหละ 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 เนี่ย บรรยากาศแบบเนี้ย ทำงานเหนื่อยๆ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็โอ้ย มาดูพระอาทิตย์ตกดิน ทุกคนดูดิ ทอดน่องไปกับชายหาดดูผู้คนไป นู่นนู่นเขาเล่นพาราเซลลิงกัน นู่นนู่นนู่น มีความสุขดูผู้คนขวักไขว่ไปมาไม่ต้องคิดเรื่องงานอะไรสมองโล่ง มีความสุขมาก สวรรค์ของคนที่ทำงานภูเก็ตจริงๆ แต่ก็อีกนั่นแหละทุกคน คนส่วนใหญ่เลยแหละที่ทำงานภูเก็ตอ่ะ มักจะแบบว่าไม่ค่อยได้มาแบบนั่งเล่นแบบนี้เหมือนนักท่องเที่ยว เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อก่อนปิ่นก็เป็นทำงานเสร็จแล้วก็ หยุด ตื่นเช้า อ่ะ ไม่ใช่เช้าละ ตื่นสาย ซักผ้า นู่นนี่นั่น แล้วก็ดื่มกาแฟ นอนต่อตื่นมาทุ่มสองทุ่มไปหาอะไรกิน พรุ่งนี้ไปทำงานแล้ว <laughs> ไม่ได้มาแบบนี้นะทุกคนนะ ตอนที่ว่าปิ่นมาภูเก็ตแรกๆอ่ะ ทำแต่งาน แต่งาน ใกล้เกลือกินด่างจริงๆทุกคน เขาต้องเสียเงินหลักพันหลักหมื่น เพื่อที่จะมาเที่ยวภูเก็ตใช่ไหม เราอยู่ภูเก็ตอยู่แล้ว แต่ไม่เคยเที่ยวที่ไหนเลยอ่ะ โอ้โห สมัยก่อนนี่เสียดายมาก แต่ว่าหลังๆอ่ะ ทุกคนดูคลิปของปิ่นดิ ปิ่นไปทุกซอกทุกมุมของภูเก็ตแล้วอ่ะ ตลอนไปปิ่นก็ไป ทั่ว แล้วยิ่งแบบ รู้ใช่ไหมว่า เอามาทำ YouTube ได้ แล้วเก็บเป็นความทรงจำอ่ะ ทุกคนดูดิคลิปปิ่นอ่ะ 600 กว่าคลิปแล้วอ่ะ ในช่องปิ่นอ่ะ ปิ่นก็ทำของปิ่นไปเรื่อย ถ่ายไปเรื่อย ไม่รู้ว่ามันถูกจริตถูกทำไก่กาอะไรเล่ของปิ่นไป อ่ะมันไม่มีเทคนิคในการทำวิดีโอถ่ายมาสวยๆปิ่นก็ถ่ายดื้อๆของปิ่นอย่างเงี้ยปิ่นก็ไม่รู้ไงตัดต่ออะไรก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นคลิปที่เก็บไว้ในความทรงจำแล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนผ่านเข้ามาก็แบ่งปันให้ดูแต่อาจจะไม่ถูกจริตของใครหลายๆคนไหมอ่ะเพราะว่าปิ่นไม่มีเทคนิคจูงใจในการที่จะให้ทุกคนมาดูคลิปเลยปิ่นไม่รู้จะทำยังไงอ่ะทุกคนเพราะว่าวันๆก็ทำงานยุ่งแล้วเนาะไม่ได้มาแบบนั่งศึกษาตัดต่อแบบถ่ายวิดีโออะไรอย่างงี้ไงเราก็ทำงูๆปลาๆของเราไปอ่ะแต่เดี๋ยวปิ่นก็ถ้างานอยู่ตัวแล้วนู่นนี่นั่นปิ่นก็จะพัฒนาอยู่นะทุกคนในการถ่ายทำให้มันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทำยังไงอ่ะให้แบบ ทุกคนเข้ามาดูคลิปบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่ดูก็ไม่เป็นไรทุกคนปิ่นก็ไม่ได้ซีเรียสปิ่นก็ดูทำเก็บไว้นู่นนี่นั่นว่างๆปิ่นก็มาดูไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคทุกคนมาดูวิวมาดูวิวทุกคนโอ้ยสวยงามเนาะอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนไปไหนแล้วไม่รู้ทุกคนไปซื้อไอติมร้านไหนไม่รู้ไม่เห็นโทรเรียกปิ่นสักทีอ่ะปิ่นก็ขอดูวิวไปเรื่อยๆก่อนนะคนสวยเนาะนี่ หาดป่าตองค่ะแถวหน้าซอยบางลานะทุกคนแล้วก็ตรงไปนู่นน่ะมันก็จะเป็นป่าตองเหมือนกันแล้วก็ตรงไปอีกมันก็จะเป็นหาดกะหลิมทุกคน ปิ่นเคยพาไปหรือยังที่กะหลิมอ่ะที่สตรีทฟู้ดกะหลิมอ่ะเหมือนยังไม่เคยทำคลิปไหม หรือยังไงเดี๋ยววันไหนปิ่นมาทำคลิปดีกว่านะสตรีทฟู้ดที่ถนน ใช่ถนนไหมที่ตรงกะหลิมอ่ะทุกคนที่มันเป็นเวิ้งตัวนั้นอ่ะ น่าจะเอารถยนต์มาน่าจะจอดลำบากนะน่าจะต้องแว้นมอเตอร์ไซค์มาถ้าสมมติว่าจะไปหาอะไรกินแถวนั้นนะแต่เห็นแบบร้านเยอะเหมือนกันนะทั้งแถวเลยอ่ะเยอะแยะมากมายแต่ปิ่นไม่เคยรู้สึกว่ายังไม่เคยมานั่งกินอะไรที่ตรงนั้น พูดแล้วก็เดี๋ยววันไหน มาพาทุกคนมาดูดีกว่าว่าตรงนั้นอ่ะเขามีอะไรขายอะไรเงี้ยนะ แต่ต้องรอให้ฝนมันหายไปก่อนนะทุกคนตอนนี้ภูเก็ต มันเอาแน่เอานอนไม่ได้สมมติว่าตอนนี้ตอนเช้าใช่ไหมแดดออกโอ้ยตากผ้าน่าจะหอมคิดในใจซักผ้าเดี๋ยวเอา แป๊บเดียวฝนตกทุกคน <laughs> ไม่รู้ยังไงภูเก็ตนี่เดี๋ยวรอสักพักอ่ะทุกคนเดี๋ยวปิ่นพาทุกคนมาดูตรงนี้ดีกว่านี่ ราคาพาราเซลลิงทุกคน1คน 1,500 2คน 3,000 banana boat 1คน500ค่ะทุกคนดูราคาชัดเจนใช่ไหมแล้วก็มีเบอร์โทรเนี่ยมีหลายเจ้ามากเลยอะที่ว่าเขาเล่นกันนะทุกคนเห็นไหมสวยงามเนาะ เขาเล่นแบบ ไม่พักเลยนะคิวน่าจะยาวอยู่แต่ว่าปิ่นยังไม่เคยเห็นคนไทยนะทุกคนที่ปิ่นดูอยู่เนี่ยต่างชาติทั้งนั้นเลยที่เขาเล่นแล้วปิ่นก็ยังไม่เจอนักท่องเที่ยวคนไทยด้วยซ้ำทุกคนเดินไปเดินมาเนี่ยแต่ว่าคนขายของอ่ะบางคนก็เป็นคนไทยบางคนก็ไม่ใช่นะทุกคน หรือว่าใช่ก็ไม่รู้แต่ว่าเขาคุยภาษาอังกฤษเก่งมากอ่ะ ทุกคนดูดิสวยเนาะบรรยากาศอ่ะอันนี้คือแสงสุดท้ายแล้วค่ะของวันอาทิตย์ที่2กันยายน2567จากหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนึกถึงพี่ตูนอีกแล้วแสงสุดท้าย นี่เห็นไหมโอ้กี่คนอ่ะ2คนอ๋อ2คนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่1คนทุกคนจะลงแล้วปะจะลงแล้วปะ ลงแล้วทุกคนเพื่อนปิ่น โทรตามแล้วค่ะบอกว่ากินไอติมจะหมดแล้วปิ่นไม่ไปที่รถสักทีโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้ปิ่นต้องกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบายค่ะ